ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าวใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาวพีอาร์ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคมถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2566 มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวสืบเนื่องจากเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า10รายบาดเจ็บอีกนับร้อยรายและบ้านเรือนเสียหายกว่า300หลังคาเรือนนั้น มีรายงานข่าวระบุว่านายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรได้เข้ายื่นหนังสือถึงประธานศาลปกครองสูงสุดเพื่อขอให้พิจารณามีคำสั่งให้ศาลปกครองยะลาดำเนินการเชิงรุกอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดดังกล่าวโดยดำเนินการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเจ้าหน้าที่ของรัฐและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ละเลยหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าจนเป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมดังกล่าวด้วยการเปิดสำนักงานรับฟ้องคดีส่วนหน้าจากประชาชนในเขตพื้นที่ตลาดมูโนะเพื่อให้ประชาชนผู้เสียหายสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมได้อย่างรวดเร็วค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวสืบเนื่องจากกรณีที่ศาลปกครองนครศรีธรรมราชมีคำสั่งกำหนดมาตรการหรือวิธีการคุ้มครองเพื่อบรรเทาทุกข์ชั่วคราวก่อนการพิพากษา โดยให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชปฏิบัติหน้าที่ในการจับและเคลื่อนย้ายช้างป่าพลายเจ้างาหรือพลายไข่นุ้ยที่บุกรุกทำลายทรัพย์สินและบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนำไปไว้ในที่ที่เหมาะสมตามอำนาจหน้าที่ให้แล้วเสร็จภายใน 15 วันและให้รายงานผลต่อศาลทุก 5 วันนั้น ต่อมานายเพิ่มศักดิ์คงแก้วผู้อำนวยการพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 ได้เปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าตามแผนเดิมจะเคลื่อนย้ายช้างป่าตัวนี้ไปยังเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่เนื่องจากการจับและเคลื่อนย้ายช้างป่าเป็นภารกิจที่มีความอันตรายต้องใช้กำลังคนและอุปกรณ์จำนวนมากและจำเป็นต้องมีการทำประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นของชุมชนโดยรอบพื้นที่ที่จะนำช้างป่าไปปล่อย ทำให้การดำเนินการตามคำสั่งศาลปกครองนครศรีธรรมราชดังกล่าวที่ต้องให้เสร็จสิ้นภายใน 15 วันไม่สามารถทำได้ จึงได้ทำหนังสือเพื่อขอความอนุเคราะห์ต่อศาลปกครองนครศรีธรรมราชขอปรับแผนปฏิบัติการจับและเคลื่อนย้ายพลายไข่นุ้ยออกไปเป็นระยะเวลา 32 วันเพื่อเตรียมการเคลื่อนย้ายต่อไปค่ะ และล่าสุดมีรายงานข่าวระบุว่าเจ้าพนักงานบังคับคดีได้แจ้งให้คู่ความคือชาวบ้านและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทราบว่าศาลปกครองนครศรีธรรมราชได้เห็นชอบให้ขยายเวลาออกไปจนถึงวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ตามคำขอขยายเวลาของกรมอุทยานแห่งชาติค่ะ แต่ไม่เห็นชอบตามแผนที่อ้างว่าต้องทำประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านในพื้นที่ที่ต้องนำช้างพลายไข่นุ้ยไปปล่อยเนื่องจากเห็นว่าล่วงเลยขั้นตอนนั้นมานานแล้วและมีคำสั่งตามดับมาแล้วตั้งแต่พฤศจิกายน 2565 ศาลจึงบังคับให้ปฏิบัติตามคำสั่งจับย้ายช้างดังกล่าวค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้กับข่าวความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสำนักงานศาลปกครองและมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตในการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารแก่ผู้ปฏิบัติงานทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ โดยเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมานายพรชัยมนัสสิริเพ็ญรองประธานศาลปกครองสูงสุดให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องข้อควรรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารกรณีศึกษาโรงแรมเอทัสและดีเอสตัสเรสซิเดนท์ซอยร่วมฤดีและอาคารแอสตันอโศกในโครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายปกครองให้แก่ผู้ปฏิบัติงานภาคราชการและเอกชนณมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตวิทยาเขตร่มเกล้าค่ะ โอกาสนี้ศาสตราจารย์พิเศษดร.ชาญชัยแสวงศักดิ์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมกฎหมายมหาชนเพื่อพัฒนานิติรัฐมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอดีตประธานศาลปกครองสูงสุดได้ร่วมแลกเปลี่ยนทัศนะและร่วมตอบข้อซักถามของผู้เข้าร่วมโครงการด้วย สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยสถาบันส่งเสริมกฎหมายมหาชนเพื่อพัฒนานิติรัฐมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารและการดำเนินคดีปกครองให้แก่ผู้ปฏิบัติงานทั้งในหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อให้สามารถนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายอันจะช่วยลดข้อพิพาททางปกครองที่จะเกิดขึ้นได้ โดยการจัดงานครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามกรอบบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตและสำนักงานศาลปกครอง ในการส่งเสริมสนับสนุนการเสริมสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครองและกระบวนการยุติธรรมทางปกครองค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ